ันนี้จะมานำเสนอตัวโฟมล้างหน้านะครับตัวน,นี้เป็นเมคอัพรีมูเวอร์เป็นวันสต็อปโพลีนะครับสามารถล้างเครื่องสำอางแล้วก็สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกสิ่งสกปรกต่างๆบนใบหน้าได้ตอนนี้เราจะมาเทสด้วยปากกาเคมีนะครับเนื้อฟองเนื้อโฟมละเอียดมากๆเราต้องการให้มันเยอะแค่ไหนเราก็กดเลย เป็นลูกใหญ่มากเลยนะคะคือเล็กหรือใหญ่ก็ได้แล้วแต่ว่าเราชอบนะคะแล้วบไหมว่าอ,ออกเลยแค่นับไม่ถึงสองสามนาทีก็หลุดเลยปากกาเคมีหายไปเลยคือจริงๆปากกาเคมีเนี่ยมันเข้มข้นกว่าแบบว่าอายแชโดว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่เราเทาดูว่าแบบ ตัวนี้แบบเห็นผลดีๆนะคะเนื้อฟองนิ่มมากๆละเอียดมากๆไม่ทำ้ายผิวของเราด้วยนอกจากล้างเครื่องสำอางแล้วในหนึ่งเดียวก็คือเราไม่ต้องไปซื้อโฟมล้างหน้าเพิ่มตัวนี้สามารถล้างหน้าได้เลยไม่ต้องใช้สบู่ไม่ต้องใช้อะไรซ้ำเลยนะคะก็คือล้างเครื่องสำอางด้วยแล้วก็ล้างหน้าไปในตัวต่อให้เป็นคนที่ไม่ได้ กใช้ครีมหรือใช้เครื่องสำอางต่อให้เป็นผู้ชายก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะสะอาดหมดเจดป้องกันสิวฟ้านหน้าขาวใสนะคะเห็นไหมคะว่ากีมไม่ได้ต้องใช้สำลีหรือใช้ความรุนแรงหรืแรงๆเลยนะคะประหยัดไปอีกไม่ต้องใช้สำลีเลยนะคะจะอบว่าเนื้อเนื้อโฟมเนื้อฟองละเอียดมากๆ เป็นเกล็ดน้ำข้าจากญี่ปุ่นเลยนะคะคือใช้แล้วแบบว่าหน้าจะชุ่มชื่นรู้สึกสะอาดมากหลังใช้หรือสาวๆคนไหนที่จะทำสปาผิวเราก็สามารถตัวเนี้ยบีบกดลงไปถ้าถ้าสมมุติว่าที่บ้านมีอ่างก็ตัวนี้ได้เลยชโลมเนี้เลยค่ะ